ขอบคุณทุกคนนะ
สมาทานศีลและรับศีลร่วมกันครับ
วันนี้อาจารย์แห้วเนี่ยคือเจ้าสัวแป๊ะเนี่ยเป็นลูกศิษย์มานาน
อิมินา สักกาเรนะ
แล้วก็เป็นลูกศิษย์วันนี้มายกเสาเอกเขาโทรให้ด้วยความเคารพอาจารย์มานาน
พุทธังอภิปูชยามะ
นะตั้งแต่สมัยยังขี่มอเตอร์ไซค์กันเลย
อิมินา
อาจารย์
นะ
สัก
ทำไม
วันนี้
กาเรน
ตอนนี้หลาย
อาจารย์อ่ะหนึ่ง
ะ
คนนะ
อาจารย์เริ่มมันจะเริ่มแก่แล้วทุกคนอ่ะ
ธัมมังอภิปูชยาม
เนี่ย
ใบไม้จะต้องไม่เปลี่ยนใบผลัดใบ
ะ อิมินาสักกาเรนะ
เราไม่ได้มาอยู่ยั่งยืนยาวนานการดูดวง หรือการจะดูชะตาให้คนเนี่ยไม่ใช่ของเล่นนะ
สังฆังอภิปูชยาม
ครับ
จะเอาชีวิตคนมาเล่นไม่ได้นะทายทำนายเล่นๆเนี่ยไม่ใช่ของเล่นนะ
ะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
ครับ
เจ้าสัวบอมเพราะ
ภะคะวา
ตัวแทน
ว่าจะมายืน
พุทธังภะคะวันตัง
อาจารย์ตัวแทนอาจารย์
มันไม่มีอาจารย์ไปดูกำเนิดอาจารย์ดูดวงได้แค่ 8 ขวบ
อภิวาเท มิ
แล้วตัวแทนอาจารย์จะมีมา
สวา
มันก็ตอบ
แทนอาจารย์ไหมอ่ะ
คาโต
มันต้องตอบไม่ได้ก็แล้วแต่
ภะคะวตาโต
มันต้องมาหลาย
ผมว่ามี
สาวกสังโฆ
อย่างนะ
คำถามของหลายทุกคนนะหลาย
ว่า
สังฆังนามามิ
คนจะถามอาจารย์เยอะเลยว่าแล้วใครจะดูดวง
มันการดูดวงก็มีหลายที่เทวดาก็จะส่งมาแต่ละจังหวัด
มายังบันเต วิสุงวิสุงรักณทายา
และศาลเจ้านาคราช
มันก็ต้องมีศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วไม่จะ
เตสรเนนะส
ยังอยู่
ยังอยู่
อาจารย์ก็ยังอยู่ตรงนั้น
ปัญจ ศีรานิยาจา
ไม่จำเป็นต้องใช้อาจารย์
มา
อาจารย์เนี่ยไม่ได้ศักดิ์สิทธิ์อาจารย์พูดเสมอว่าอาจารย์แห้วหมอดูเทวดาที่เขาเรียกกันเนี่ยไม่ได้
โตติยัมปิมะยังบันเต
ครับ
ศักดิ์สิทธิ์
วิสุง
ฮะ
ที่ศักดิ์สิทธิ์ก็คือองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
วิสุงรักณทายา
ครับ
เตสรเนนะสห
เทพเทวดาอารักษ์
ครับ
และคุณของพ่อแม่คุณของครูบาอาจารย์คุณของแผ่นดิน
ปัญจ ศีรานิยาจา มา
และคุณราชวงศ์จักรีนะ
ตาติยัมปิมะยังบันเต
วันนี้เราอยู่ได้อาจารย์พูดเสมอนะ
วิสุงวิสุงรักณทายา
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในประเทศไทยเนี่ย
ครับ
ไม่ใช่ประเทศใหญ่นะ
เตสรเน
อ่ะ
ไม่ใช่มีเครื่องมือระเบิดมากมาย
นะสห ปัญจ ศีรานิยาจา
แต่ทำไมไม่มีต่างชาติมาลุกรานเพราะอะไรบารมีราชวงศ์จักรี
มา
และบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประเทศไทยเหรอ
อืม
เท่ากับขี้มด
อ่า
ตุ้มสามตุ้มก็หมดแล้ว แต่ทำไมไม่มา
อ่า ครับ
เพราะว่าเขาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยคนไทยเราหลังๆเนี่ยลืม
อืม
นะจะสวมบอมลืมอะไร
ลืมอะไรครับ
ประเพณีที่
ประเพณีของไทย
ดีและงดงาม
ครับ อ่าฮะ
และคนรุ่นหลังๆเนี่ยจะคิดว่า ไร้ค่า
นะโมตัสสะภะคะวะโต
นะและไม่มีประโยชน์ นะจะ
อือฮึ
อะระหะโตสัมมาสัม
สมบอมอาจารย์บอกให้เลยนะ
ตอนนี้
ใครที่ยัง
พุทธัสส
ผมว่า
ยึดเรื่องประเพณี
ะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้จริงของจริงนะ
อะระหะโต
ครับผม
ถ้าของเล่นก็เล่นอยู่ไม่นานเหมือนลิเกอะ
สัมมาสัมพุทธัสสะ
อือฮึ
เล่นไม่นานฉากต้องปิด
นะโมตัสสะภะคะวะโต
แต่ตอนนี้ผมคิดว่านะหลายๆคนที่เป็น
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
FC ของอาจารย์น่ะ ต้องรับรู้เรื่องราวตรงนี้อาจารย์ยังไม่เคยประกาศยังไม่เคยประกาศนะ
ก็อาจารย์ก็ไม่ได้
พุทธังสรณังคัจฉา
อาจารย์อนาคตอาจารย์ก็จะเลิกดูดวงแล้วอาจารย์เริ่ม
โอ้โห
ม
แก่
ิ
แล้วก็
ผมรู้สึก
อาจารย์ก็ไม่ได้เก่งอาจารย์บอกแล้วใครเป็นศิษย์อาจารย์แห้ว
ธัมมังส
ครับ
ต้องทำบุญวัดข้างบ้านห้ามมาทำบุญกับอาจารย์แห้วคนเดียว
รณังคัจฉามิ
แล้วก็ไปศาล
นะเมื่อกี้นี้เนี่ยเห็นไหม
สัง
ศาลเจ้า
เจ้า
ฆังสรณัง
พญานาคพญา
สัวจะไป
คัจฉา
นาคราช
ทอดกฐินกับอาจารย์แห้วก็ได้แต่
มิ
ครับผม
อาจารย์บอกไม่ต้องไป
อ่าฮะ
ให้ทอดกับหลวงพ่อเลยพระอาจารย์เลย
อ่าฮะ
2 ล้าน 3 ล้านไม่จำเป็นต้องไปอาจารย์
โตติยัมปิพุ
อ๋อ
ที่ไหนก็ถึงพระพุทธเจ้าเหมือนกันนะ
ทธังสรณังคัจฉา
ครับ
อาจารย์เจ้าสัวบอมนะ
มิ
ครับ
แต่คนเราเนี่ยจะได้ดิบได้ดีนะอย่าเห็นพ่อแม่
โตติยัมปิธัมมังส
นะคนแก่คนชรา
อันนี้อาจารย์สอน
รณัง
เ
ประจำ
คัจฉามิ
ป็นฟางข้าว
เรื่องผู้มีพระคุณนะฮะอาจารย์สอนประจำมาก
ใช่อาจารย์อยู่แล้วเจ้าสัวบอมจะรู้เลย
ครับ
นะ
อ่าฮะ
โตติยัมปิสังฆังสร
มีสำนักอาจารย์แห้วเนี่ยสำนักที่ต้องสอนเรื่องนี้
มี
ณัง
ใครจะ
โอกาสจะต้อง
คัจฉา
ดูกับอาจารย์แห้วก็ได้
ไป
มิ
ไม่ดูก็ได้
มีโอกาสต้องไปและตอนนี้
คืออาจารย์แห้วนะเป็นคนไม่ได้พูดเก่งอะไรแต่ว่าเราก็
แต่ตอนนี้มีใครเข้าไปต่อแถวอีกไหมอาจารย์
ตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉา
เต็มมาเหมือนเดิม
ยังมาเหมือนเดิมแต่อาจารย์จะเลิกดูวันไหนเวลาไหน
มิ
ยัง
เดือนไหน
ก็เดี๋ยวใกล้พระใหญ่จะใกล้จะเสร็จ
ตาติยัมปิธัมมังส
จะประกาศอีกทีหนึ่ง
ใช่ใช่
รณังคัจฉามิ
10 ธันวา
ทุกปีมีงานพระปู่นาคราช
ต้องไป
แต่3 สิงหาเนี่ยเป็นงานวันเกิดอาจารย์ปีนี้ใครอยากว่างก็มานะ
ครับ 3 สิงหานะ
ฝากเจ้าสัวบอมไปด้วย
ครับผม
เผื่อใครอยากทำบุญสร้างพระใหญ่9 บาทบาทเดียวก็มีค่า
โอ้ ครับ
สำหรับผู้มีบุญผู้ใจบุญบาทเดียวสลึงเดียวก็
มีค่า
มีค่าสำหรับ
ขอให้มีจิตศรัทธา
บุญ
ครับผม
ไม่มีก็ไม่เป็นไรเอาใจไปร่วมกัน
อ่าฮะ
นะ
3 สิงหานะ
ครับ
แล้วก็10 ธันวานี่เป็นรอบปีรอบปี
นี่เป็นงานประจำปี ที่ปู่จะต้องมาปีละครั้งปู่นาคราชอนันตนาคราช
ครับผม นะครับ
ใครว่างไปละอาจารย์ไม่ได้ศักดิ์สิทธิ์ขอพี่ไก่ทองด้วยศักดิ์สิทธิ์
โอ้นี่สำคัญมาก
แล้วก็อาจารย์ให้บอกเลยเนี่ยเหมือนเจ้าสัวบอมเนี่ยหาเงินด้วยตัวเอง
ครับผม ครับ
บ้านย้ายมา3 ที่แล้วที่จะได้บ้านใหม่ บริษัท
จริงว่าอาจารย์
เคยทำมา2 ครั้งแล้วก็
บริษัทธนบอมเนี่ยนะ
มันเคยทำมา2 ครั้งเคยร่วมไปกันแล้วก็เลิกไปครั้งหนึ่งแล้วก็มาจดอีกรอบหนึ่งแล้วก็มาทำเนี่ย
ครับ
ได้บอมเป็นคนตรงไปตรงมาไงตอนเด็กหมากัดไปแล้วนะ
ครับผม ฮะ
ตอนเด็กหมากัดไปแล้ว
เนี่ยฝั่งนี้ไง
ครับกัดไปแล้วแล้วยายเลี้ยงมาตั้งแต่เล็ก
ยายเลี้ยง
แต่บ้านอยู่ใกล้คลองเนี่ย ข้ามคลองไปอยู่ซ้ายมือเมื่อก่อน
ทำไมอ่ะทำไมอาจารย์ต้องบอกให้ทุกคนรู้อ่ะ
เพราะว่าอาจารย์อยากช่วยบางคนเนี่ยอาจารย์เห็นแล้วไม่จำเป็นต้องเสียตังค์อาจารย์แห้ว
แล้วแก้ด้วยแก้ด้วย
แล้วแก้ให้ด้วยอย่างเมื่อกี้บอมอยู่
ครับ
อาจารย์บอกแล้วตอนบวงสรวงแดดจะร่ม
ครับ
ลมจะพัด
นางฟ้าจะมา
และทำพิธีเสร็จฟ้า
ครับ ลม
เปิดหมดเลย
เปิดหมดเลยครับ
ตอนนี้เปิดไหม
แดดไม่เย็นแบบนี้ไอ้แดดไม่ร้อนแบบนี้นะ
ตอนนี้เปิดหมดยัง
เปิดหมดแล้วด้วยนะฮะ
นะเห็นไหมเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง
ครับผม
งั้นอาจารย์ถึงบอกว่า เจ้าสัวบอมเห็นอยู่แล้วอาจารย์ห้าม
ครับ
ด่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระมหากษัตริย์อาจารย์พูดเสมอใครจะเกลียดอาจารย์แห้วหรืออะไรก็ช่างแต่ของเนี้ยไม่ใช่ของเล่น
สำคัญมาก สำคัญ สำคัญ ครับ
คือเธอจะมาเล่นกันไม่ได้นะ
ครับผม
ไม่เหมือนรถนะ
ครับ
ไม่เหมือนสิ่งของนะของนี้มีอะไรมีอานุภาพ
ครับผม
มันมีอานุภาพ
อืม
มันมีญาณ เหมือนองค์พระมหากษัตริย์ทุกรูปทุกองค์เนี่ย
อ่าฮะ
ท่านวรกายท่านเนี่ย
ครับ
มีเทวดาเป็นหมื่นหมื่นแสนแสนล้านองค์คอยคุ้มนะ
ครับ ครับ
พ่อแม่เราก็เหมือนกัน
นี่สำคัญมากอาจารย์สอนบ่อย
เห็นไหมลูกบางคนด่าพ่อด่าแม่
ครับ
สุดท้ายได้ดีไหม
ไม่ได้ดี
จบโทก็ไม่ได้ดีจบเอกก็ไม่ได้ดี
ไม่ ได้ดีเพราะลืมผู้คุณผู้พระคุณ
นะมีเมีย พอมีเมียก็เลิกพอมีลูกลูกก็พิการ
ครับ
พอมีลูกลูกก็ติดยาเพราะอะไรด่าพ่อด่าแม่
ครับ นี่แหละ
เนี่ยมันอย่างนั้น
ไปต่อไม่ได้
คิดว่าตัวเองเก่ง
อือฮึ
ก่อนที่จะมาเก่งกับใคร
ครับ
หยอดข้าวหยอดน้ำ
อ่าฮะ
ใครเลี้ยงปู่ย่าตายาย
อ่าฮะ
นะงั้นคนเราเนี่ยอาจารย์แห้วฝากไว้นะ
อาจารย์รู้ไหม
คนที่จะสำคัญเนี่ยจะได้ดีได้ดีนะประสบความสำเร็จนะเจ้าสัวบอม
เดี๋ยวก่อนนะ อ่าฮะ อาจารย์
ต้องมีตาหลังนะ
ผมลิขิตนะอาจารย์ฟังผมนะ
ครับ
ผมเพิ่งเล่นละครเรื่องมนตรานาคราชช่อง 5
ครับ ครับโอ้โหเนี่ยสุดยอด
นะฮะแล้วก็ผมก็ไป ทำทริปทัวร์
ครับครับครับ
ที่ นาคราชถ้ำนาคราชที่นครนายก
ครับครับขนลุกเลยเข้าไป
และผมมาหาอาจารย์อาจารย์ก็เป็นศาลเจ้านาคราชอีก
ยายมันเหมือนบุญ
มาอะไรที่แบบ
เนี่ยอาจารย์ฝากไปนะเดี๋ยวเจ้าสัวบอมจะทำรายการ
อ่าฮะ
ทำ
ทริปทัวร์
แล้วก็ทริปทัวร์สายมูของแท้
วันที่
และ
14 กรกฎาค
นะยังไงก็ขอศิษยานุศิษย์สารนคราชติดต่อที่บอกเที่ยวไปแล้วก็ขอพรแล้วก็ได้ดีได้ดีอาจารย์พูดเสมอนะใครเป็นศิษย์อาจารย์แห้วหาเงินได้ต้อง
ม
ไปเที่ยวบ้างไปพักผ่อนสมองบ้างอันนี้เรื่องกายมนุษย์แต่ส่วนในใจเรามีกายธรรมอยู่แล้วเราก็ต้องไปแสวงไปดูเนี่ยเดี๋ยวเจ้าสัวบอมจะพาไป
ครับ
สุดยอดสายมูพาเที่ยวจากเจ้าสัวบอมนะ
ไปต่อได้นะ จะมีฮ่องกงอังกฤษที่เราจะทัวร์กัน
อาจจะเลยไปหาอาจารย์แห้วหน่อยก็ได้
ผมอยากให้อาจารย์นะฮะได้บอกท่านผู้ชม
ครับครับ ครับ
สุดท้ายเลยว่าการดูดวงเนี่ย
ไม่ใช่ของเล่น
เราควรที่จะเลือกอาจารย์แบบไหนแล้วก็ดูอะไรให้ชัดเจนถึงจะดูได้
คือ ทุกอาจารย์น่ะทุกสำนักอ่ะเขามีของดีอยู่แล้วอาจารย์ไม่ได้เคยอะไรนะแต่เพียงแต่ว่าเราดูแล้วก็พิจารณา
ครับ ครับ อืม
ว่า ดูแล้วต้องดูหลายๆที่
ครับ
เหมือนเราเป็นโรคก็ต้องตรวจหลายๆโรงพยาบาลก่อนที่เราจะผ่า นะไปดูกับอาจารย์
ความเชื่อสำคัญ
มันไม่ใช่ความเชื่อสำคัญ
อ่าฮะ
ต้องมีบุญวาสนาเจอกัน
ครับผม
เหมือนคนเราเนี่ยโจรลำบากมากพอถึงเวลาเป็นไง
อ่า
เหมือนเจ้าสัวแป้น่ะ
อ่า
พอถึงเวลาวาสนามาถึงบุญมาถึง
ครับ
อะไรก็เบรกไม่ได้มันถึงเวลาคนจะรวยนะ
นะฮะเป็นจังหวะ
คนไม่รวยทำยังไงมันก็ไม่รวยนะเชื่ออาจารย์
ครับผมแต่จะ
ถ้าบุญไม่ส่ง
อยากรวยต้องขยันนะ
มันขยันไม่พอต้องมีเทวดา
อ่าฮะ มีโชคมีดวง
ไม่ต้องมีเทวดาส่งเสริมเรา
ครับผม
คนส่งเสริมไม่นานหรอกเดี๋ยวก็อิจฉา
ครับ
ริษยาแต่ต้องให้เทวดาส่งเสริมเทพสนับสนุน
อ่าฮะ ครับ
แล้วก็อะไร
อ่าฮะ
และความบุญกุศลที่เรามีอยู่เนี่ย
อ่าฮะ
ดันเราด้วยเนี่ย
ไม่ใช่มีดวงแล้วน้อยเฉยไม่รวย
ไม่ได้นะ
นะครับนี่วันนี้นะผมดีใจมากในช่องจกมกทีวีนะฮะได้สัมภาษณ์อาจารย์แห้วนะครับผู้มีชื่อเสียงแล้วก็ในฉายาของหมอดูเทวดา
ครับครับ นะ
TikTok หลายท่านรู้จักดีนะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากและ 3 สิงหา
ครับ ครับ
นะอย่าลืมนะ3 สิงหาทำอะไรอาจารย์
ครับครับ ครับ
3 สิงหามีอะไร
วันเกิดจารย์
วันเกิดอาจารย์แล้วก็10
ครับ
ธันวารอบประจำปีนะฮะงานประจำปีนะฮะของศาลเจ้านาคราช
ครับสิ้นปี ของอาจารย์แห้วใครไปดูดวงไม่มีตังค์ก็ฟรีหมด
ฟรีดิผม
ถ้ามีตังค์แล้วเรื่องมากไม่ดู
อุ้ยดังมากดังมากเรื่องฟรีนะครับ
ถ้ามีตังค์เยอะเรื่องมากก็ไปดูที่เนี่ย
นะฮะ ไม่ดู
เราสำนักเล็กเอาสุดท้ายนี้เนาะ
เวลาน้อยมากครับขอเชิญครับอาจารย์ครับ
ครับวันนี้ก็ขอขอบคุณช่องจกมกน้องของทีวีของเจ้าสัวบอมนะ
ทีวีครับ
เกิดอาจารย์พูดแล้วไม่ถูกอกถูกใจถูกจริตต้องขออภัยกับเจ้าสัวบอมทั้งคู่นะขอท่านผู้ชมต้องขออภัยด้วยแต่อยากให้ทุกคนได้ดี
ครับ
ให้มีสุขให้มีปัจจากทุกจากโศกขอสุดท้ายนี้ขอบารมีพระเจ้าเทพเทวารักสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายได้คุ้มครองช่องของเจ้าสัวบอมให้เจริญรุ่งเรืองแล้วก็เป็นช่องที่ให้ความรู้ความเจริญรุ่งเรืองแก่ทุกท่านขอให้ทุกคนมีความสุขร่ำรวยและใครได้ชมรายการ
ครับ
ทีวีช่องจกม
จกมกทีวี
กทีวีของเจ้าสัวบอมมีแต่รวยมีแต่เฮงเฮงแล้วเฮงอีกนะ
อ่า ครับผม
งวดหน้าหวยออกตัวเก่ากลับหัวนิดๆ
<laughs> โอเคครับแล้วพบกันนะครับเดี๋ยวผมจะไปนะฮะที่ศาล
เอาหวยด้วยหวยด้วย
นาคราชนะของอาจารย์แห้วและเจอกันสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ